สวัสดีทุกท่านด้วยครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ที่สะพานสารสินฮะ แล้วก็วันนี้ผมมีโปรแกรมที่จะไปตกปลากับไตอู๊ดฮะ แล้วก็ใช้เรือไตอู๊ดออกไปครับทุกคนนะฮะ ไปตกเบ็ดกันวันนี้นะครับ แล้วก็เมื่อกี้นี้ที่เราเข้าไปก็ไปซื้ออุปกรณ์ แล้วก็รวมไปถึงขนมที่ร้านไตอู๊ดด้วยนะฮะที่โชคชัยฟิชชิ่งนะครับผมแท็กติดป้ายไว้นะครับ แล้วก็ทริปนี้ก็ยังไม่ลืมนะครับที่จะขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีนะครับที่ร้าน Shadow Fishing Shop Phuket ด้วยนะครับนะที่ให้ อุปกรณ์ support ในการเดินทางนะครับทริปนี้เราก็ไปกับเรือกับไตอู๊ดเรือลำใหญ่ฝั่งนู้นแล้วก็เดี๋ยวจะมีสมาชิก2คนที่เราไปขึ้นแพกันมานะครับนั่นก็คือพี่แม็กซ์นะฮะแล้วก็พี่ฟิลนะฮะเดี๋ยวผลงานเป็นยังไงไปลุยกันเลยดีกว่านะฮะอย่าได้รีรออย่าได้ช้าครับเราต้องทำเวลาเพราะว่าเราออกที่นี่9โมงแล้วก็กลับมาบ่าย2เพียงเวลาสั้นๆจริงๆครับนะฮะไป
ต้องบอกว่าผมเนี่ยบ้าดีเดือดเหมือนกันครับที่ต้องบอกว่าเราไปขึ้นแพกันมาครับไปนอนแพอยู่คืนหนึ่งครับแล้วก็เราก็มาต่อขึ้นเรือเลยสำหรับเช้านี้ครับเพราะว่าไหนๆเราก็อยู่ที่สารสินกันแล้วครับทุกคนครับทริปนี้โคตรมันโคตรสุดอย่างแน่นอนครับเรามีเวลาไม่มากครับเพียง9โมงถึงบ่าย2ที่เราบอกไว้ข้างต้นครับเรามาด้วยกันทั้งหมด 3-4 คนด้วยกันรวมไตครับทริปนี้พาแต่คนมือใหม่ไปทั้งนั้นเลยครับรวมถึงผมด้วยนะฮะ
พลิกไม่ได้เลยตาแบบนี้ ผมมี
สวัสดีครับ
มาแล้วครับนะวันนี้กับไตอู๊ดเจ้าเดิม สุดหล่อของเราไปเราก็ขอเอามั่งทริปนี้
ครับ
เป็นอีกหนึ่งจุดครับที่เราพลาดไม่ได้ครับนั่นก็คือบริเวณใต้สะพานสารสินครับตรงจุดนี้เนี่ยไม่ใช่สะพานสารสินโดยตรงนะครับแต่มันคือสะพานเทพสตรีแล้วก็สะพานท้าวศรีสุนทรครับเป็นสะพานใหม่ที่สร้างขึ้นมาหลังจากช่วงสึนามิครับเป็นปกติอยู่แล้วครับที่ไตอู๊ดครับจะพาเรามาแวะจุดนี้ครับเล่น micro jig ครับเพียงไม่เกิน20กรัมครับทุกคนครับแล้วแต่กระแสน้ำด้วยนะฮะและปลาตรงนี้เนี่ยชอบมีปลากระมงครับ
ลงเลยครับ งงข้าวแล้วสวยงามครับ
แล้วก็เป็นไปอย่างที่หวังครับจุดแรกของเราไตอู๊ดจัดไปแล้ว1ตัวนั่นก็คือปลากระมงขาวขึ้นมาครับบริเวณตรงนี้ครับจะมีบริเวณท่ออยู่ครับเมื่อก่อนเนี่ยปลาจะมากกว่านี้ครับแต่ปัจจุบันเนี่ยเขาทำการทำความสะอาดท่อครับทำให้ปลาเนี่ยไม่ค่อยอยู่จุดนี้แล้วครับทุกคนแต่ก็ยังมีตัวให้เล่นอยู่ว่าคนที่เปิดตาข้างหนึ่งให้ผมครับได้เรียนรู้ว่าใต้สะพานมันตกได้ครับเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยผมมีแนวความคิดว่าใต้สะพานนี้ น้ำมันแรงมากๆและมันแรงจริงๆนะฮะไม่เคยคิดว่าเบ็ดเนี่ยมันสามารถหย่อนลงไปถึงพื้นได้ครับแต่ไตอู๊ดทำให้ผมรู้ว่าจุดนี้ครับสามารถตกปลาได้จริงๆครับและก็มาเคาะหลายครั้งได้หลายครั้งเลยครับทุกคนครับถ้าย้อนกลับไปดูหลายคลิปครับผมกับ
เอาแล้วงัดงัดงัดดึงดึงขึ้นแรงๆ
ทีมเนี่ยจะมาแวะจุดนี้ก่อนเสมอครับก่อนที่จะไปออกนอกแนวซังหน้าสะพานสารสินหน้าคลองสะพานสารสินตรงนี้ครับแล้วก็ตอนนี้ได้ปลาขึ้นมาแล้วครับข้างๆผมครับนะพี่แม็กจัดมาแล้ว1ตัว
ยังมีเว้ยอ้าวเก๋าครับ
โอ้
โดนโดน โดนครับ เก๋าหรือเปล่า รู้สึกเหมือนเก๋าเลยตื้อๆมา แต่นึกว่าเก๋าครับ น่าจะเก๋าครับอื้อมาเลย ฮะ
นะ
โอ้โหปะโป๊ะครับผม
วนไปเป็นเนี่ย นะปิดไปเลย
โอ้โหแหม ระวังพี่ หมายผมใส่ถุงมือผมได้อยู่ครับ
โอเค
ที่นี่เนี่ยเขาอาจจะเรียกว่าปลาโป๊ะก็ได้ครับหรือว่าจะมีอีกหนึ่งชื่อก็คือเป็นปลากระรังครับมันเป็นปลาปะการังซึ่งรอบตัวของมันเนี่ยจะมีพิษอยู่นะฮะเป็นพิษเล็กๆครับทุกคนครับแต่ว่าก็อันตรายฮะ
ไกลๆไปก่อน ไกลไปก่อน
โอ้อ้วนเลยอ่ะเอาถ่านแน่ครับเนี่ย
เกาทานเกาทาน
ตาโตไหม
เรามาถึงแล้วครับจุดบริเวณที่เราจะทำการลงเหยื่อครับวันนี้ผมมาเล่นแนวแบบ light jig ครับทุกคนครับคันที่เราเอามาเนี่ยก็เป็นคัน Bullzen IGUANA Elite Brutal Monster ครับคันนี้เนี่ยผมใช้มาหลายคลิปแล้วเหมือนกันครับก็ถือได้ว่างัดได้ทุกสภาพแวดล้อมทุกคนครับปลาใหญ่ปลาเล็กงัดได้หมดแม้กระทั่งสังยังงัดขึ้นมาแล้วครับ
มาครับหน้าแนวสารสินครับกับไตอูด นี่มา ฝั่งสัง
มาถึงได้ไม่ทันไรครับไตชวนผมคุยได้สักพักครับไตก็น่าจะรู้แล้วครับว่าตรงนี้เนี่ยนะฮะมีเชื้อครับไตรีบเคาะทันทีครับทุกคนครับและสิ่งที่ไตทำให้ผมตื่นเต้นนั่นก็คือ
ครับ
มาได้เหมือนกัน ลองเอาเลย อย่าปลา
ปลาเหรอ โอ้ย โอ้ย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 
นี่เบรกหนักเนี่ย
โอ้ยเอาแล้วอือหืออือหืออือหือ อือหือไต่อูดครับ ไต่อูดโดนแล้วครับ ไต่อูดครับ ระวังระเบิดอีกครับ เบาๆหน่อย
นี่ติดเบรกหนักไม่เบรกหนักเดี๋ยวระเบิดแน่ ครับ
ขออนุญาตขึ้นก่อนครับ เชียร์ไต่อูดก่อน
เอาตายนิดนึงหนักเกินเดี๋ยวเบรกระเบิดอีก วิ่งไม่ออกเลยอ่ะปลา
มาแล้วครับ
โอ้
โฉมเหรอ
โจตัวใหญ่วิ่งไม่ออกเลยอ่ะติดเบรกหมด
ตัวใหญ่วิ่งไม่ออกเลยอ่ะโอ้โห โอ้ สุดยอดครับ
วิ่งไม่ออก
สุดยอดฮะ
ตัวปลาดิเด็กบอกวิ่งไม่ออกเลยเอาเดินเลยครับ
ยอดฮะ
อะไร
โอ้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  ขออนุญาตครับดูแลไตอู๊ดหน่อย
เออ
โอ้โห3 โล โอ้อะไรครับเนี่ย
แต่บอกแล้ว
สวยงามครับสวยงามมากจริงๆ ไตบอกเชื้อสวยก็เอาเลยครับ
ปลาหนึ่งไม่ออก เด็กหนักขนาดไหน้
โอ ปลาร้องเลยฮะ สวยครับขอชมยนต์โฉมปลาหน่อยฮะ ใส3ครับ
3 โลหรือ3 โล 2ประมาณนี้3 โล 3 โล 2
สวยงามฮะ โอ้ยเหยื่อกี่กรัมครับเนี่ย เหยื่อ30 กรัมฮะ
ครับผมเนี่ย20
เหยื่อ20 กรัมด้วย โอ้โห
แล้วไอ้สิ่งที่ทำให้ผมมาตื่นเต้นนะฮะนั่นก็คือ3โลที่ขึ้นมานี้เลยครับทุกคนครับไตอูจัดให้เราเห็นแล้วครับว่าปลามันมีจริงๆครับมาแล้วครับตอนนี้ขึ้นมาแล้ว1ตัวนับ1ทำให้เราได้ดีใจขึ้นอีก1ครั้งครับทุกคนครับผมคาดว่ามันมีอีกแน่นอนครับ
โอ้ โอเค
ไปเงี้ยครับไม่นานๆ จะพอจีนนะสร้างคนนั้นปล่อยปลาไป ผมว่านะอย่างน้อย20 ตัวตั้งเลย
สำหรับการตกแนว jig ครับหรือว่าเป็นเกม jig ที่เรารู้จักกันครับไม่ว่าจะเป็นการ light jig ที่ผมทำอยู่หรือว่าจะเป็น micro jig ครับที่ผมเคยทำคลิปลงให้ทุกท่านดูแล้วครับเราจะต้องมีเหยื่อครับในการเลือกใช้พอสมควรครับทุกคนครับคือบางคนเนี่ยมีเหยื่อไม่มากครับทุกคนครับแต่ว่าจะเป็นเหยื่อโปรดของแต่ละคนแต่บางคนนี่ขนมาแทบทุกสีทุกรุ่นเหมือนผมแบบนี้เลยครับผมมีไม่ว่าจะเป็นตระกูล เหยื่อ 2N ครับหรือว่าจะเป็นแนวเหยื่อของ Underground อะไรต่างๆผมมีเยอะมากๆเลยรวมไปถึงเหยื่อที่เป็น local ก็มีครับ เช่นหนึ่งเหยื่อที่ผมจะแนะนำทุกคนครับก็จะเป็นเหยื่อของบังจ๋า BJ ครับนะฮะไม่ต้องจ้างผมผมบอกเลยว่าอันนี้ได้ดีจริงนะฮะเหยื่อ BJ เหยื่อบังจ๋าครับอันนี้เด็ดจริงครับแต่ว่าปลาที่กำลังขึ้นมาเนี่ยนะฮะไม่ได้กินเหยื่อบังจ๋าครับนะฮะอันนี้เนี่ยเป็นเหยื่อ local ครับซึ่งผมเคยซื้อไว้นานแล้วครับเป็นเหยื่อที่
โอ้โห สุดยอดจริงๆเลยสุภา
มีสีเลมอนครับทุกคนครับไว้สำหรับน้ำขุ่นโดยเฉพาะครับแต่วันนี้เนี่ยก็เลยลองเอามาเล่นดูน้ำใสนะฮะแต่ว่าผมลองเอามาเล่นดูสรุปแล้วก็ได้ปลาเป็นทรายแดงครับขึ้นมา1 ตัวอันนี้เนี่ยถือได้ว่าเป็นปลาตัวแรกก็เก็บไว้ก่อนนะฮะ
ยังไงจะใครเล่า ได้ปลาแดงเนี่ย ให้พี่บ่าวได้ไปทอดลา
เมื่อกี้นี่ ปลากระลังหรือว่าปลาปะการังเนี่ยเราไม่เอาครับทุกคนครับ
ใช่ใช่
ขึ้นมา1ตัวจริงๆที่ผมมาตกวันนี้เนี่ยทุกคนจะเห็นว่าอะไรมันมีบางอย่างบางสิ่งบางอย่างห้อยอยู่ที่เบ็ดของผมนะฮะนั่นก็คือการต่อแบบ
กินเลย
drop shot rig ครับทุกคนครับหรือว่าเรียกว่า drop shot jig ที่ผมเคยเรียกบ่อยๆครับทุกคนครับเป็นการตั้งชื่อให้มันใหม่ครับทุกคนเพราะว่าปลายเหยื่อของเราเนี่ยเป็น jig แล้วก็ตรงกลางเนี่ยเป็นหนอน
พี่ถอดไหมพวกนี้ เอาไปถอดใช่ไหม
ย้อนรีเพย์กลับไปดูได้เลยครับ ตัวนี้เนี่ยกินหนอนนะฮะ ไม่ได้กินเหยื่อจิกครับ นั่นก็คือปลากล้วยญี่ปุ่นครับทุกคนครับ
อย่างทั้งไหมแต่ว่า
ตัวนี้นี่ขึ้นมาให้กับพี่แม็กเอาไปทอดกิน
พี่ว่ามีถังไหม ก็ไม่แบ่งให้ใครเลยเหรอครับ
เบรกนะต้องตาเบรกหน่อยนะ ปลาถึงไม่ไปเลย
นั่นแหละ
ปลาอะไรปลาอะไร
สาก เดี๋ยวไม่ใส่ตั้งนะ น้องสากป๊อก
มา มุมแตกมันก็ยอมเลย
ไม่รู้รอดไม่รอด
ไม่รอดอะไรอย่างนั้น
จนแล้วจนรอดครับ ผมก็เอาเหยื่อตัวนี้มาใช้ครับนั่นก็คือเหยื่อ BJ หรือเหยื่อบังจ๋าครับ แล้วที่ไหนได้ครับทุกคนครับ เหยื่อได้ผลครับทุกคนทำให้เราได้ปลาตัวนี้ขึ้นมา ความพยายามของเรามีความหมายแล้วครับ
โอ้ เดือด โอ้ เด็ด โอ้โห โอ้ โอ้ย น่าจะมีสีดอกเป็นสวยเลย
มาแล้วครับ นึกว่าจะเหงาซะแล้ว โอ้ย นึกว่าสุภาจะเหงาซะแล้วเว้ย สละหนึ่งตัวครับ เหยื่อบังจ๋า
มาแล้วครับ
เหยื่อบังจ๋าพาซิ่ง โอ้ สวยครับ ตัวนี้โลกว่า โอ้ สวยงาม โอเค ขอบคุณครับ
อะไรครับ สุปลาเดี๋ยวตรงนั้น
มึง
ตรงนั้นช่อนทะเล
<laughs>
สุดท้ายแล้วความพยายามก็ได้ผลครับทุกคนครับเหยื่อ BJ บางจ๋าทำให้เราได้ปลาแล้ว1ตัวปลาสละไซส์สวยๆครับโลกว่าครับตัวนี้นะฮะต่อไปก็มาจัดกันต่อเนื่องครับนี่ก็คือทรงของเหยื่อบังจ๋าครับทุกคนครับสวยงามจริงๆมีหลายแบบหลายสีเหลือเกินครับทุกคนครับถ้าสนใจก็ติดต่อไปเลย
ร้อนนะน่ากลัว ร้อนเลย ร้อนตีแบบโอ้โหอันนี้ก็แบบสวัสดีก็มี
มันเบาเหรอครับ
เบา
<laughs> ปลาอะไรปลาอะไรเนี่ย โอ้เก๋า เก๋าตุ๊กแก เก๋าตุ๊กแกหนึ่งตัว เกือบบ่ายโมงครับทุกคน หาตัวยากมาก น้ำนิ่งกริบลูกปลาไม่มีเลย ขนาดลงหนอนไปยังไม่กินเลย โอ้สุดยอดครับแต่ได้มาคนละตัวกับไต แล้วก็ปลาเล็กๆน้อยๆกับทุกคน นะฮะ ได้ปลาทอด นะครับทริปนี้ ฝากไว้ด้วยครับ โชคชัยฟิชชิ่ง
จนแล้วจนรอดครับช่วงที่ผ่านมานี่เหนื่อยมากกับการหาปลาสักตัวหนึ่งครับเพราะปลาไม่ค่อยมีเลยลูกปลาไม่ค่อยมีครับช่วงไหนที่ลูกปลาขึ้นหรือมีเชื้อลูกปลาปลาใหญ่เข้าแน่นอนครับแต่ช่วงวันนี้นี่หายากมากแต่แน่นอนครับเรามีเหยื่อ BJ ไว้ครับลักษณะมันคล้ายๆลูกปลาเลยและเวลาเคาะนี่ action มันดีมากๆครับและตัวต่อไปครับใครจัดมาดู
มาแล้วนะเปิด นั้นเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โห
เอาแล้วครับ
โอ้โห
สายเล็กครับสายเล็ก
หวานหวานนะพี่น้องหวานหวานนะ
หวาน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 ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วพี่ฟิวพี่ฟิวไปแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว
น่าสมเหมือนกันนะ
เอาแล้วเป็นไปได้ครับ เป็นไปได้ครับว่าเป็นโฉมให้วิ่งไป ให้วิ่งไป เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วอย่ายื้อมาก ค่อยๆนะครับปลาอะไร น่าจะโฉมครับ
อ่า
เฮ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ยบ้าจริง ตายครับ โอเค โอ้ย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 
พอเราจะไปนะ
พอทำท่าจะไปนะ เอาเลยอ่ะ
มาก็กลัว แต่ว่ามันไม่ได้ คลองสำคัญมันไม่ได้
โอ้ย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 
ใส่วุฒิ
เล่นไปเรื่อยๆครับไม่ต้องรีบ ประมาณนั้นแหละไปเรื่อยๆ เราไม่รีบแต่เราจะเอาตัว โอ้ สวย สวยครับ
อ้าวไม่ได้ลายสายแดง
มาแล้วครับขาวมาแล้ว แบนแบนหน้าโฉมครับ
โอ้ยสายแดงครับ
<laughs> เอาแล้วเอาแล้วขาวมาแล้วครับ ขาวมาแล้วครับ
เจอปลานาทีเลย
โฉมครับโฉมโฉมโฉม
แต่วิ่งมันดึงแต่ตาโฉมมันแต่ว่า
อุ้ยเอาเลยสุดยอด
โอ้ โห
โอ้โฉมใหญ
โอ่้
เฮ้ยใส่ได้เลยใส่ได้เลยครับ โอ้ กินสีชมพูเขียว
บางจ๋าอีกแล้วครับ
บังจ๋าตามเคย
ส่งเหยื่อมาเลยนะบางจ๋านะ
บังยาส่งเหยื่ออีกแล้วครับ
นี่ครับตกปลานี่ครับมาตกปลา
โอ้โห นี่ฮะ
นี่น้อง
ข นเหยื่อกันที่ร้านโชคชัยฟิชชิ่งเลยครับ เลยใช้คำว่าเหมาบังจ๋ามาเลยอันนี้สัก3 โล หอเหลืองหน้า โอ้ย โอ้
ดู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  นี
บัง่จ๋าอีกแล้วครับพี่น้องโอ้โห
ทองชมพู เลมอน
สวยงามครับ
เป็นอีกหนึ่งวันที่มันสุดเหมือนกันครับสำหรับทริปนี้ครับเป็นอีกหนึ่งวันที่โคตรสุดเหมือนกันครับไตอู๊ดบอกว่าไหนๆก็มาอยู่สารสินแล้วมาขึ้นเรือพี่เถอะน้องได้สนุกกันครับทุกคนครับ
ผลงานครับผม นะ3ตัวใหญ่ๆครับแล้วก็ที่เหลือเป็นลูกปลาเล็กครับขอบคุณไต่วุฒิมากๆครับผมนะ ท่านไหนที่อยากจะออกหมายครับนะช่วงที่ปลาเข้านะครับแล้วก็ติดต่อไต่วุฒิได้หรือว่ามาช้อปปิ้งที่ โชคชัยฟิชชิ่งได้ครับนะฮะฝากไว้แค่นี้ไปครับหนีฝนก่อน
โอเค
สายตกปลาฟังทางนี้ Shadow Fishing Shop Phuket รวมอุปกรณ์ตกปลาครบครัน จัดเต็มทุกสายพันธุ์ ร้านเด็ดบนถนนพัฒนาท้องถิ่น เจ้าของร้านเขาตัวจริง เสียงจริง สายตกปลามือเก๋า มาร้านนี้ที่เดียวจบ หรือจะช็อปออนไลน์ก็ได้ ออกแบบกับภาษีได้ด้วยนะครับ